โอ้ย โคตรดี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  โห โคตรดี เมื่อกี้ แทบหยุดหายใจเลยใช่ไหมใช่ไหมดี ไป
ค่อยๆลุกลุกมา
เก่งมากเก่งมากมา
ได้ไหมมา เลิศมาก
ขอผ้าด้วยจ้ะ ขอบคุณจ้ะ อ่ะห่มก่อนห่มก่อน นี่ ใส่แล้วมานี่สิ ทำไมเมื่อกี้เล่นดีจัง เล่นนอกบทด้วย
ก็ เมื่อคืนซ้อมกับพี่กัดมาไงแม่ก็เลยเล่นได้
หรอ แล้วมีอะไรกันหรือเปล่า